อันนี้สิเฮ็ดจังซี่ได้บัดเนี่ย เฮ็ดจังซี่ได้บัดเนี่ย
เออ ครับ ครับสาวอุดรมอตูนะครับเนาะครับโอ้ ครับให้ได้โชคได้หมาน้ำกัน
ยืนใจลอยคอยอาย เคยสัญญาปีกายนอนไหวองค์เจ้าปู่
เตรียมถุงเตรียมถุง โอ้ยสวัสดีเอา
สา
สองพี่น้องเฮ็ดหยังกันเลยนะ โอ้ เอาเข้าไป ในบรรยากาศนะครับแม่ครับ ครับผมเอาเลย โอ้ยสวัสดี
คือ
ครับให้ได้โชคได้มาน้ำกันนะครับอันนี้ครับเป็นปุยท่านครับที่ FC นะครับคุณฝากมาครับทั้งแอดมินแน่แตงโมแน่แม่คู่แน่ครับกันได้มาวัดปุยท่านจังสีละ ครับให้พี่น้องได้มวนชื่นน้ำกัน
สิตาย ย้อน
เฮ้ยเอาฟอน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 เอาฟอนลุกขึ้นฟอนเท่าวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอาตั้งงมเอามาเนี่ย แค่ยังมาอีแม่ เอ้ย ลุกกลับมาได้งัดกระเป๋ามาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี้
เอา เอาน้ำเต็มไปกับพี่วะเนี่ยเอาเก็บข้าวเก็บข้าว
มาสิมาดึงน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ไอเป็นจังไงน้องนักไอคิดฮอด
เฮ้ย ครับเพื่อนเท่าได้มวนน้ำเบิดประเทศนะครับเด้อ
อยากตามหาไอ้นั้นกลับมาอุด
เฮ้ยเฮ้ย
ร มา กอดคนผู้จะดวงใจเขา
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้บ่อายไปใส่มิตรีลีอายน้องตายอยู่นี่ขอพรมันเบาอยู่นี่อุดรธานีอายนี่
ค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขสุขคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะคะเด้อหมอปู่ลี ฉายา
เก้า
970 นะคะ 7 790หมอปู่ลี
ตะวัน
970ครับ
970บ่
ลูก
หมอปู่ลี 970 นะคะ
จะเงาขอให้เขาขึ้นมา
เอาเป็นวงค่ะเป็นวงจะสวยนะคะ
ให้น้องเอา
ชมบรรยากาศนะคะชมบรรยากาศ
แต่วันนี้เคยห่างสัมพันธ์สิเป็นผัวเมียกันบ่ปล่อยนางวันวาย จำได้จำได้อีหลีสาวอุดรธานีรอพี่กลับมาให้ไปอยู่แดนไกลห่างตาลูกสาวบ้านนาเฝ้าคอยไว้ คือว่าอายมีคนเจ้าชู้ที่ให้น้อง เดียวเดียวได้ผู้พนอคนคอยน้อยใจรออีกเมื่อไหร่ไอจะกลับ มาวัดตานบนบ้านของกูมาวัดตานบนบ้านของกูขอให้เขารักลูก ปูมาเอาแล้วเหรอ
ไฟดับครับไฟดับ
โอ้ พ่อแล้วพ่อค่ะเยี่ยม
พ่อนะครับไฟดับเลยครับ
พอดีจบรายการนะคะแจกและแจกท่านแถมกลัวพ่อแล้ว
ครับผม
ต้อง ปิดเชียงเลย จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมมา
ไปของชาลิสาค่ะแจกหมู่บ้านนี่นะคะกับของหมอวัน
ครับคุณพ่อครบกับแบง ใส่สูตรส้มตำไว้ครับหอจักหน่อยสองสามขวดจังสิเนาะครับเพราะว่า
เอาเปลี่ยนผู้ละเล็กละหน่อยไป
ครับข้าวกาไปกินอยู่หอเนาะครับเมื่อนึงก็เพิ่นหลายขวดเติบอยู่ดิ ตำบักหุ่งนะครับเนาะ
ขั้นบ่พ่อก็เอาปลาร้าสับ
ครับผม
สลับกัน
อ้าวครับผู้ที่หนึ่งโอ้คือเสียเขียวๆเนาะบัดนี้เนาะโยกีครับไปแล้วครับผู้ที่หนึ่งโอ้ได้ฝาสมนะครับเนาะครับ ครับโอ้นางรำเขาก็เลี้ยวด้วยแหละเนาะครับผม
นางรำเอามาจากสูตร
ได้สูตรแกงอ้อมนะครับฝาสีสม
โซ่เลย
ครับผมโซ่แม่คู่ที่มาโซ่เบิ่งนะครับ
ค่ะ
ครับเขาคิ้วเลยครับเขาคิ้วเลย
เพราะว่ามันสิบ่พอกันแม่
ครับ
หาผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้นี่นะ
ครับถอดรองเท้าเลยครับเด้อครับถอดรองเท้าเนี่ยครับเพราะว่าครับผม
นี่นะคะ ค่ะ มีสองรุ่นแล้วค่ะ
ครับที่สองรุ่น
มีขอสองสูตร
สองสูตรครับสองสูตร
อันนี้ ฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะคะปลาร้าปรุงรส
ครับผม
นะคะปลาร้าปรุงรส แกงอ่อมเอาผู้ซอยมาเอาก่อน มา
ครับผมโอ้ผู้ซอยได้ก่อน
ค่ะ อันนี้ส้มตำ
ครับ
ค่ะที่ส้มตำเยอะนะ
ครับผู้ซอยได้สองเลยอันนึงแกงอ้อมนะครับเด้ออันนึงแกงอ้อมแล้วก็อันนึงนี่ครับแม่ผู้ซอยมาเบียก่อนโมครับไอ้เนี่ยมาเบียก่อนโมเลย
ส้มตำลองเบิ่ง
ครับ
ตำสู้น้ำท่วมกินนี่ละ
ค่ะ
ครับไปแม่จัดให้ไอ้แม่ผู้ซอยพวกนี้ครับแล้วก็ไปถวายหลวงพ่อน้ำ
เพิ่น
ครับถวายครับใส่ถุง ครับ
อันนี้เก็บแมงดา
ครับนี่แมงดาครับอันนี้ละยิ้มกินในโอ้ยกินอิ่มมาเป็น
ลอง ค่ะแม่ ค่ะ
ครับอันผู้ซอยกัน
จ้าว่าเป็นหยังแม่ค่ะ
ถวายหลวงพ่อแล้วกันพยาบาลทางด้านนี้ครับ ครับผม
ถวายหลวงปู่เอาไปถวายหลวงปู่นำ
ครับปัจเจียแมงดามาฝากกันในผู้ใหญ่บ้านได้กระปุกแน่ผู้ต้องเอาไรเดี๋ยวว่ามาได้แล้วบ่
ได้แล้ว โอ้ผู้ใหญ่บ้านว่านั่นเลย ค่ะมันคือคู่กัน
อันนี้แมงดาด้วยครับฝากให้ผู้ใหญ่บ้าน
มาคู่กัน
ครับผม ครับผม ครับบรรยากาศเนาะครับแม้นชีได้เล็กได้หน่อยครับ
ค่ะ ลองชิมมาเด้อค่ะเด้อ ฟ้าสีส้มใส่แกงใส่ออมนะคะแต่ว่าส้มตำต้องฟ้าสีแดงนะคะมันจะแซ่บ
ครับผมมันก็จะเข้ากันอำลำ
มันคนละสูตรนะคะเป็นคนละสูตรแล้วมันสินัวเลือกโพด
ครับคันแซบคันถือใจแล้วครับกับ
เมื่อวานนั้นแม่เตียงไปเฮ็ดน้ำขนมจีนแซ่บแซ่บนะคะ
เมียคู่คันแซบคันถือใจคันเบิดแล้วไปรับอยู่ใส่ครับ
ไปรับอยู่ หอปูก็ได้หรือว่า โรงปลาร้านะคะโรงน้ำปลาร้านะคะ
ครับไปต่อคิวครับไปต่อคิวเด้อครับไปต่อคิว
515บ้านดอนพูนะคะเด้อบ้านดอนพู
ครับถอดรองเท้าพร้อมครับถอดรองเท้าเด้อ
ค่ะไปได้ค่ะบ้านดอนพูหมู่10ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมเอาใส่ท้ายรถนะครับผม
ขวดหนึ่งนะคะ 35 3 ขวดร้อยค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ หรือว่าแม่ค้าแม่ขายอยากเอาไปขายนะคะ
ครับผม
นี่ตัวใดนะคะเด้อตามเบอร์โทรนั่นแหละค่ะอยู่ข้างขวดก็มี
ได้ครับแต่รอดนี้ผลิตขึ้นมา10,000 กว่าแผงเลยครับเด้อผ่านอย.ครับผ่านอย.ครับน้ำปลาร้าเนี่ยโอ้ยน้ำพริกปลาร้าเนี่ยครับ6 เดือน
ไม่ยังนะ เออค่ะค่ะไปแบ่งไว้น้ำ
ครับคำควรน้ำปลาร้าเนี่ยครับก็คือ2 ปีครับเก็บได้เนาะครับเนาะครับส่งต่างกว่าทั่วประเทศครับทั่วโลกเลยครับแล้วก็จะอยู่ตามแมคโครครับสูตรหลักก็คือเป็นสูตรของแม่หน่อยพันทองแต่ว่าแม่กู้เพิ่นซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับเป็นแบรนด์ของแม่กู้แล้วครับผม
แบ่งไว้ให้ทางนั้นนั่นน้ำ เอาไว้ถ้าไป ใส่ ค่ะ มาอัด
พ่อกันว่า
แก้วบอก
พ่อกันเจียนเปิดฝาแบ่งกันคนละครึ่ง
ไอ้เยี่ยมมาก็เต็มหัว
โอ้ยขอบคุณครับผู้ใดเรื่องเยี่ยมใหญ่ถือเลขนะแม่
แสดงว่าแม่กูสิได้บนล่างเนี่ย
แม่กู้ได้ผลล้านนี่
เยี่ยมบอกต้องมาโดดยังไงก็พอได้เว้ยมันว่า
ครับ ว่าเป็นหยังครับขอแต่ให้นะครับเอฟซีเป็นเดินทางมา
เอาไว้ทำเป็นตำ
ครับผม
เอาไว้ทำเป็นตำบักคุ้งเนาะ
ครับเอาไว้ทั้งหอพร้อมเลยครับเด้อครับเพราะว่าฮักกาไปกินที่หอครับเพราะว่า
ค่ะ
FC เพิ่นไป
ได้ครบกันแล้วนะคะเนาะค่ะ
ครับผมอาจจะได้อยู่ได้กิน
ค่ะเอาไปได้อิ่มน้ำสำราญ นะ มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ครับนั่งรับมาเอาโลดครับไปหอนั่นแล้วมันบ่ได้ ครับพ่อฝากไว้ครับมันยิ้มก็ได้
อย่าหลงกันเด้อ
เบื้องไอ้พระสหายผมด้วยญาติตะหลงกันนี่เนี่ย
มานี่เอาให้พระสหาย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณบอกผมครับ ครับ ครับขอขอบคุณขอบคุณนะคุณแม่ทุกท่านนี่ยังกันยากกันนี่ยัง
แจ้วบ้องแจ้วบ้อง
แก้วบองมันจะใส่อีก มีมาจะใส่อีก เอาขอแถวครับขอแถวอีก
เอาผู้ใดมาทางไหนแกบอกมาเอาเด้อ มาจาก
วันพวกแบบน้อง
พ่อมาต้องมาเนี่ย
ครับโอ้มวนเทียนปูเขาดินี่แหละครับมางานปูตาเนาะครับก็ต้องย่านอึดย่านอยากปูตาบ่ให้ลูกศิษย์ลูกหาครับอึดอยากนะครับเด้อครับผมครับปูบ่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้อึดได้อยากครับเป็นแทบไปหอก็กันครับไปอึดได้อยาก
น้ำปลาร้าปูตาเป่าม่วนซะแล้วค่ะ
โอ้ ขอบคุณพระสหายครับโอ้ครับฝากแตงโมพร้อมโอ้ครับดีใจดีใจครับ เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ได้อยู่ได้กินน้ำกัน ครับกันเฮาสิไปต่างจังหวัดจังสิครับเฮาสิไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นของขวัญครับกับไป
ลืมลังของเอ็มเมียดิ
ครับไปเอาอยู่หอปูก็ได้นะครับเด้อหรือว่าอยู่บ้านดอนผู้นะครับ เป็น
ค่ะ
ครับเป็นตันเลยครับอยู่นั่นเป็นหมื่นแพ็คเลยครับครับผม
กินแล้วให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยขอให้
หรือว่า
คน
เฮาอยากหาการหางานให้ลูกให้เต้าเฮานะครับ ไปขายจังสี่กัมาติดต่อทางแม่ครูเฮาโดยตรงก็ได้นะครับ หรือว่าน้องหญิงน้องนัชชาครับผม
ยิ้ม ปูโอมลุกคุกคุยแล้วผู้ใดกินแล้วก็สิเศร้าปวดแข้งปวดขายิ้ม
เอาพวกที่ดอกผู้ละป๋องผู้ละป๋องไปไปชิมกัน
ครับอันนี้เป็นข้าวดีอยู่เด้อเมื่อยัดยิ้มไปเปิดโรงปลาร้าเนาะปู่ตาเฮากาไปครับเว้ากับลูกหลานเปิดโรงปลาร้าให้ปู่ตาว่าผู้ใดได้กินน้ำปลาร้าของพ่อแล้วเนาะครับสิเศร้าปวดแข้งสิเศร้าปวดขาผู้ใดไข่อยู่กับสิเศร้า ครับผมผู้ใดไข่อยู่กับสิเศร้าแล้วครับวันที่1นี่สิมีโชคพร้อมว่าซั่น
ก็สิถึงเรียกว่าไป
ครับสิถือเลขพร้อมนะครับเนาะอันนี้ปู่เว้าไว้ดีนะครับเด้อ
ปูตาแล้วโปรโมทให้แล้วว่ากับอันนี้ก็ขวดละ17 17
ขวดละ17 บาทเกือบเป็นเบิร์ดแล้วนะได้หามไว้โอ้ปูพอแล้วพอแล้ว ครับ
ปูว่าถ้าขายบ่ได้บอกพ่อว่าสิขายให้